สัตว์ประหลาดเฟรดดี้ยิงหัวมันอุ้ยยิงรถถังไปก่อน ยิงเจ้าฮักกี้เข้าหน้าอุ้ยลำแสงระเบิดอุ้ยอืมอ่าเข้ากระบอกระเบิดเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Tank Sniper รถถังสไนเปอร์จัดการศัตรูตัวยักษ์นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้ารถถังที่จะต้องเล็งยิงศัตรูจากระยะไกลเราจะต้องทำการกำจัดพวกเหล่าศัตรูตัวยักษ์รถถังคันอื่นแล้วก็พวกศัตรูที่อยู่ในแผนที่ต่างๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการยิงต่อสู้ในเกมนี้จะสนุกสุดมันกันแค่ไหนก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการเล็งยิงพวกศัตรูในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมานะครับเราก็เล็งศัตรู แล้วก็ยิง โอ้โห ระเบิดไปจัดการกับฐานของศัตรูมารถถังไปก่อนจากนั้นก็อุ้ยยิงตึกมันอุ้ยถล่มครับผม นี่ถังน้ำมันโอ้ย แล้วก็ยิงขึ้นด้านบน ตายเรียบครับผมได้เงินมาด้วยนะด่านที่สามไหนดูซิรู้สึกว่าเราสามารถทำการเก็บเงินเพื่อโอ้ยซื้อรถถังคันใหม่แล้วก็จะมีพวก skill พิเศษอะไรแบบนี้กันด้วยนะมาเลยเริ่มมาปุ๊บยิงคนบนตึกอือปลิวเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์หุยถล่มครับผมรถถังคันใหม่พร้อมแล้วจ้า ได้เลือดกับบวกกระสุนคันนี้อย่างนั้นล่ะเอาละยิงถังระเบิดจากนั้นอือหือตูมครับผมเฮ้ยรถโอ้โหของพวกทหารไม่มีเหลือซากครับผมตอนนี้ก็มาเลยจ้า ยิงตัวไหนก่อนนี่ป้อมนี้ต้องแตกครับผมอุ้ยอืมยิงรถถังเอ้ย คนบนตึกเอาละอืมถล่ม เฮ้ยเจ็ตแพ็คยา อุ้ยสะใจโคตรๆคูณเงินแป๊บหนึ่งนะยังไม่เจอกับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวยักษ์กันเลยอืมตอนนี้ก็อุ้ยจอดเติมน้ำมันนี่อุ้ยถังนี้ไม่มีอะไร ถังระเบิดโอ้โหคันนี้มันอึดอืมเป็นรถถังปืนกลครับผมแล้วก็อันนี้เลือดตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะมายิงตึกด้านล่างโอ้โหถล่มชอบการถล่มของเกมนี้จริงๆตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อืมเดี๋ยวเราจะมาทำการนี่ซื้อคันนี้ละกันนะเพื่อนเจ็ดร้อยครับผมแล้วก็ยิง โอ้โหแรงมากครับผมเฮลิคอปเตอร์อุ้ยโคตรอึดอือหือยิงไม่โดนเอาละยิงใส่โอ้โห กระบอกปืนมันจากนั้นก็ป้อมเต็มเต็มปลิว โอ้โหนี่มันเจ้าฮักกี้กำลังทำลายตึกเอาละยิงรถถังไปก่อนยิงเจ้าฮักกี้เข้าหน้าโอ้ยมา เลเซอร์มาเฮ้ยใจเย็นยิงแขนมันนะผมแขนแตกยิงขาโอ้โหเล็งป้อมอืมป้อมระเบิดไปก่อนแล้วก็เจ้าฮักกี้ยิงลำตัว โอ้ยตัวเริ่มล้าวครับผมปิ้ว โอ้โหตัวแตกเฮ้ยยิงขามันอีกอืมอึดเหลือเกินนะเพื่อนยิงหัวอุ้ยกระสุนหลุดนี่อ้าวไม่ได้ครับผมอ่าเต็มเต็มหน้าโอ้โหเห็นแบบชัดๆ <laughs> อีกนัดเดียวน่าจะตายอือหือจะไปไหนนี่ระเบิดนะผมตายซะเถอะ รถถังคันใหม่ปลดล็อกอู้กระบอกใหญ่นะเนี่ยอือหือสำหรับในคราวนี้ลองยิงไปก่อน อุ้ยกระสุนแรงเฮ้ยโดน โดนของคู่ต่อสู้อะไรของพวกแก ครั้งนี้นี่กระสุนแรงสุดๆอุ้ยตัวบินโอ้ยยิงไม่โดนนะผม ค่อนข้างจะยากนะเนี่ยฟิว เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วสิต้องรอมันนิ่งๆนั่นแหละเอ้ย เล็งครับผมเต็มเต็มหัวแล้วก็อ่าเจอแล้วอยู่นี่ เออโอ้ครั้งนี้นี่ศัตรูค่อนข้างจะเยอะกันเลยนะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มนี่เจ้าหน่วย อาร์ พี จี ด้านบนก่อนอืมปิวไปเป็นคนแรกต่อไปก็นี่เต็มเต็มครับผมในตึกเอออย่าคิดว่าไม่เห็นแล้วก็ไอตัวบิน ปิ้วเรียบร้อยป้อมนี้ไป เฮ้ย reloading แล้วก็คันนี้ครับผม มาค่อยๆโอ้ยคันนี้หลายแรงเออ มาตายซะเถอะสุดท้ายแล้วคูณเงินกันสิจะได้ปลดล็อกคันใหม่สักที พันสี่ร้อย อืมคันใหม่ได้หรือยังเอ่ยดูสิคันนี้ หนึ่งพัน เหมือนจะเป็นรถถังปืนกลปลดล็อกไปเลยคราวนี้เราจะต้องจัดการกับเรือก่อนละกันนะอย่าปิ้วปิ้วหุยกระสุนปืนกล <laughs> ยิงไปแบบว่าโคตรหลายนัดอืมเอาดิปิ้วปิ้ว โดนกันให้หมดมาปิ้วปิ้วปิ้ว นัดเดียวก็ตาย นี่สามนัดซ้อนค่อนข้างจะถูกใจคันนี้กันเลยทีเดียวนี่ ตึกหายไปก่อนแล้วก็โอ้โหยิงหลายนัดเหมาะสำหรับการเคลียร์ตึก เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์แป๊บๆระเบิดนี่ slow motion ตูมอู้เท่สุดๆมี slow motion โชว์ความเท่แบบนี้กันด้วยอืมตรงนี้ไปก่อน แล้วก็รถถังคันแรกระเบิดไป บนป้อมเฮ้ยแล้วก็เล็งต่ำๆครับผมจะได้โดนหลายๆนัดจิ้วๆแล้วก็ยังมีตัวสุดท้ายบนป้อมโคตรมันเลยเพื่อนคันต่อไปพันห้ากันเลยล่ะไม่มีเงินเดี๋ยวเก็บก่อนเอาละถล่มตึกเออให้มันร่วงครับผมนี่เน้นยิงแบบว่าฐานของตึก ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โหจะให้ตึกถล่มอือหือท่าทางจะยากเอาคันนี้ไปก่อน แล้วก็เออมาใกล้ๆยิงถนัดดีเฮลิคอปเตอร์อุ้ยโดนนัดเดียวก็เกือบจะตายอือหือยิงอัดเข้าไปในตึกอู้ครั้งนี้เจอกับสัตว์ประหลาดตัวเขียวเฮ้ยสัตว์ประหลาดเฟรดดี้ยิงหัวมันอุ้ยเกือบครึ่งหลอดเฮลิคอปเตอร์เกะกะ อือหือตอนนี้ยิงขาครับผมโอ้ขาแตกต่อไปก็ลำตัวโอ้โหชิ้นส่วนกระจาย อือหือไม่มีชิ้นดีครับผมแล้วก็ปิ้ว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  ยิงแบบทีทีอุ้ย ยังไม่ตายอีกอือหืออึดเหลือเกินโอ้ยคันนี้ปลดล็อกฟรีครับผมโอ้โห ดินแดนสีเขียวเริ่มมานะครับเราจะทำลายบ้านหลังนี้ไปก่อนแม่รถถังของเราท่าทางจะโหด missile อื้อหือบ้านหายเลยเพื่อน นี่ นัดเดียวก็สุดยอดของความรุนแรง เป็นไงปิ้วปิ้วปิ้ว ยิงถล่มยังมันเกินไปไหมเนี่ยอุ้ยเจ้ารถถังคันนี้แม่โหดร้ายจริงๆปิ้วปิ้วปิ้ว นี่ยิงไปเรื่อยๆกระสุนแม่เยอะแยะมากมาย reloading ปิ้วปิ้วปิ้ว เอาละยิงแบบว่าไม่หยุดตอนนี้ เฮ้ยใกล้ๆอื้อหือเหลือแบบว่าตัวสุดท้ายประจำบนป้อม อย่า สามนัดซ้อน เป็นรถถังที่โหดร้ายจริงๆที่เราใช้คราวนี้ก็มาใช้เป็นกระบอกนี้แล้วกันนะแม่อาจจะอ่อนกว่าเดิมอย่า แต่ก็แรงเหมือนกันเพื่อน เฮ้ยนัดเดียวนี่ไม่เคยพอ ตอนนี้ยิงเข้าตึกแล้วก็ยิงไม่โดนนะผม reload เต็มเต็ม เข้าตึกอยู่ไหน ยิงกระจายรถคว่ำตอนนี้ก็ ป้อมหายครับผม นี่เฮลิคอปเตอร์นัดเดียวไม่ต้องขับเรือมา เฮ้ยโอ้โหจะขึ้นบก <laughs> ไม่ทันให้ขึ้นนะโอ้ยแป๊บเดียวชนะแบบโคตรเร็วโอ้ยเรือรบลัมเบอร์เลอร์เทอร์ต้องกลับไปใช้มาคันนี้จะเต็มรถถังถล่มเรือรบยักษ์อย่าปิ้วปิ้ว เฮลิคอปเตอร์อุ้ย ขึ้นบิน นี่กำจัดไปก่อน แล้วก็โอ้โหปลดอาวุธของมันนี่เรดาร์หายครับผม เฮ้ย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 เอ้ยมันมีแบบว่ากำลังสนับสนุน ค่อยๆปลดอาวุธมันออกทีละชิ้น เฮ้ยเรือจมครับผม <laughs> ถือว่าเป็นบอสอีกตัวหนึ่งเลยนะเอาละถล่มตึกอือเฮลิคอปเตอร์ไม่ทันขึ้นนี่อยู่ในตึกก็แป๊บๆตายหมดอุ้ยถล่มราบคาบครับผม นี่มาสิตัวสุดท้ายอื อปืนนี้ขี้โกงเหลือเกินเอาละถล่มมัน นี่โอ้โห เฮ้ยอุ้ยสะใจเหลือเกินบ้านนี่แตกกระจุยปิ้ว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 อุ้ยจะไปไหนเพื่อนอืมอ่าเข้ากระบอกระเบิดได้เวลาถล่มเจ้าสัตว์ประหลาดนี่กำจัดพวกลูกน้องแสนกระจอกไปก่อน เฮ้ยอื้อหือเกะกะจริงเพื่อนเอ้ยมายิงเข้าลำตัวโอ้โหตัวแตกอืมยิงตูดอุ้ยยิงเข้าหัวระเบิดไปซะอือโอ้คันนี้กำลังรอใช้อยู่เลยปืนใหม่ของเราคราวนี้ มาอือหือลำแสงระเบิดอุ้ยเลเซอร์แห่งความพิโรธ อื้อหือปืนแสงเลเซอร์สุดอันตรายโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างมันสะใจกันเลยทีเดียวนะเออกระสุนของกระบอกนี้นี่ค่อนข้างจะรวดเร็วใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะรับรองว่าสนุกเพลิดเพลินแน่นอนถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ